ภาวนาเนี่ย มันแปลว่าเพิ่มพูน กระทำให้ยิ่งขึ้น กระทำให้เจริญ เวลาพวกเราไปภาวนากันที่วัด ก็คือเราไปกระทำให้ยิ่งขึ้น กระทำให้เพิ่มพูน และกระทำให้เจริญ เราไปกระทำให้ยิ่งขึ้นเพิ่มพูนหรือเจริญในอะไร ในพระพุทธศาสนา สองอยู่สองเส้นทางหลักๆที่ มนุษย์ในชาตินี้ ต้องกระทำให้ยิ่งขึ้นเพิ่มพูนและเจริญ นั่นก็คือ เรื่องของจิตเป็นหลัก แยกออกมาได้อยู่สองแก่นสาระธรรมก็คือ การทำสมถภาวนา และการทำวิปัสสนาภาวนา สมถะเนี่ย ก็คือทำให้ใจมันเป็นสุข ใจที่มันฟุ้งซ่าน มันทุกข์ ถ้าเราทำความสงบได้ ใจจะเป็นสุข สมถะจึงเป็นเรื่องของการ ที่ทำให้เกิดความพอใจ นิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่าน ตั้งมั่นอยู่ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือวิปัสสนา นี่เป็นไปเพื่อการ มีปัญญาของจิต และปัญญานี้ไม่ใช่การส่องออกไปรู้ เห็นอนาคต ภูตผีปีศาจ เห็นอดีตนะครับไอ้นั่นก็เป็นปัญญาเหมือนกันถ้าทำฤทธิ์ไม่ได้ก็ ไม่สามารถที่จะมีความรู้ความเห็นแบบนั้น แต่ปัญญาของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้เน้นในวิปัสสนาเนี่ย คือการเห็นว่าทุกสิ่งเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงไม่เป็นตน เกิดดับเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้เสื่อมสลายนะครับควบคุมไม่ได้ ทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งธรรม ขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นทุกข์ สัพเพ สังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพสังขาราอนัตตาติ แตกสลายเสื่อมเพพังไปทั้งหมด นี่คือความจริงที่พุทธศาสนาเท่านั้นที่มี คือความจริง ปัญญา ที่ทำให้รู้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เป็นตนปรุงประกอบ เป็นความจริงที่มีเฉพาะในลิขสิทธิ์ของเรานะครับวิปัสสนา และวิปัสสนา มันจึงเป็นความหมายของคำว่าการกระทำให้เห็นแจ้งด้วยปัญญา การกระทำให้เห็นความจริง หรือการเข้าสู่ความจริง ที่เห็นความเป็นรูปและนามไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตนเกิดดับ เสื่อมสิ้นสลายไป เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้ นี่แหละคือแก่นสาระของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยไม่หนีกัน คือจะต้องไปด้วยกัน เพราะถ้าจิตใจที่ไม่สงบไม่สุขมันจะตั้งมั่นไม่ได้ พอตั้งมั่นไม่ได้มันจะตื่นรู้เบิกบานพอที่จะเอามาแยกธาตุขันธ์ที่เรียกว่า นามรูปปริเฉทหรือการเห็นเป็นภาคส่วน ของกายเวทนา จิต ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันแยกเป็นส่วนกันไม่ได้ พอเห็นว่ามันแยกส่วนกันไม่ได้เราก็จะไม่เข้าใจ ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราครับ ต้องเห็นมันแยกส่วนก่อนเป็นลำดับแรก จึงจะตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือ ในการแยกส่วนนั้นน่ะเห็นมันควบคุมไม่ได้เห็นมันเป็นทุกข์เห็นมันไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน เห็นไปทุกระดับนะทั้งรูปและนามทั้งหมด จนกระทั่ง ไม่ยึดถือ รูปและนามทั้งหมด พระเจ้าจึงบอกว่า นะครับการบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยคือการปล่อยวาง การไม่ยึดมั่นถือมั่น ต่อสิ่งทั้งปวงไม่ได้ไปทำลายกิเลสนะ แต่ไปไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งทั้งปวง ฉะนั้นสมถะ และวิปัสสนาในสองกลุ่มที่ตั้งขึ้น ก็จะพาไปสู่ใน section ทั้งสองนี่แหละนะครับ เมื่อก่อนผมก็ทำสมถะ เป็นหลักใน การฝึกฝนตนเองในเรื่องของจิต คือไตรสิกขาอธิศีลอธิจิตเนี่ยผมฝึกสมถะเป็นหลัก สมถะก็เรียนตั้งแต่สมถะของฝรั่ง นะครับการทำจิตให้สงบแบบไหลออกนอกตัวแบบฝรั่งสมาธิแสงสมาธิ ที่กำหนดแสงกำหนดกสิณกำหนด รู้ไปข้างนอกนะครับแม้กระทั่งกำหนดดูอวัยวะกำหนดจักกงจักกะอะไรทั้งหลายนี่ก็เป็น สิ่งที่ เป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความสุขนะแต่มันเป็นสงบสุขแบบทื่อๆแบบแบบที่ยังไม่ได้ตั้งมั่นที่จะเป็นรู้ตื่นเบิกบาน คือไม่ไม่พอสำหรับการนำมามาใช้ในการวิปัสสนานะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็มีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งนะสมาธิแบบฝรั่งที่ไปเรียนมาสมาธิแบบ จีนแบบโยคะแบบ ฤาษีดาบสนะไร้ศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าเราพยายามที่จะหาประโยชน์มันมีประโยชน์อยู่ แล้วก็ใช้ให้ถูกกับเหตุปัจจัยเอานะครับ แต่ถ้าจะไปเพื่อการวิปัสสนาสมถะนั้นจะต้องเป็นสมถะที่นำเข้าไปสู่การตั้งมั่นของใจ ก็คือทำให้ใจเนี่ยเป็นรู้ตื่นเบิกบานพอที่จะไปเห็นความจริงว่าชีวิตมันแยกธาตุแยกธาตุขันธ์ออกจากกันนะ ว่าขันธ์ห้ามันเป็นแยกออกจากกันมันควบคุมไม่ได้เป็นทุกข์แล้วมันไม่เที่ยง นะครับซึ่ง ใจที่จะไปรู้จิตที่จะไปรู้ในตรงนี้จะต้องตั้งมั่นตื่นไม่สลึมสลือและก็ต้องดึงเข้ามาสู่การพิจารณาในรูปนามของตนเองไม่ใช่การไหลออกไปข้างนอก ไม่ใช่การไปอย่างรู้อดีตอนาคตเห็นสวรรค์เห็นผีเห็นเทวดาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ซึ่งสมาธิในที่จะมาใช้ในเรื่องของวิปัสสนาเนี่ยต้องเป็นสมาธิที่เน้นเรื่องของความตั้งมั่นของจิตเพื่อให้เกิดรู้ตื่นเบิกบาน ภาษาธรรมก็เรียกว่า ลักขณูปนิชฌาน แต่เอาละเราวางบาลีไว้ก่อนแต่ให้รู้หลักเบื้องต้นก่อนแล้ว ว่าสมถะคือทำให้เกิดความสงบสุขหรือทำให้เกิดความพอใจนั่นเอง พอใจมันสงบสุขมันจะไม่ซ่านออกไปข้างนอก เพราะที่เราซ่านทุกวันนี้เราซ่านไปกับตาหูจมูกลิ้นกายไปดูทีวีไปฟังเพลงไปนั่นไปนี่เนี่ยมันซ่านไปเพราะว่ามันไม่มีความสุข สมถะจึงเป็นการทำให้ตัวสุข มันแอคทีเวตที่หัวจิตหัวใจเลยเพราะเราต้องการสุขที่นี่นะ แต่มันไม่รู้จากวิธีไง มันก็เลยซ่านออกไปที่ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่พอใจมันสงบสุขได้ปั๊บเนี่ยมันจะสุขสุขของมันเองแล้วก็มันจะไม่ไปเสพผ่านตาหูผ่านจมูกลิ้นนะทุกอย่างมันจะสงบระงับ นะครับ ตรงนั้นน่ะ วิธีการที่จะทำสมถะให้ตั้งมั่นได้ก็ ต้องบอกว่าน้อมในอารมณ์ที่มีความสุขนั่นแหละ เราเรียกว่าอารามานุปนิชฌาน คือความสุขเป็นตัวตั้งเหมือนอย่างที่ผมเคยสอนแล้วนะครับในอุปนิษัทสูตรว่าสุขหนุนสมาธิเนี่ย มาจากพระสูตรนี้นั่นแหละนะครับถ้ามีสุขแล้วจิตจะตั้งมั่นได้ง่ายจิตจะเป็นสมาธิจิตจะสงบได้ง่ายเพราะว่าสมาธิมีสุขเป็นเหตุมีสุขเป็นอาการ งั้นถ้าเราระลึกถึงอารมณ์ที่มีความสุขเนี่ยเราจะสงบได้ง่ายๆเลย ซึ่งสิ่งที่ผมใช้กับตัวเองในช่วงหลังมาเนี่ย ผมใช้เรื่องของบุญระลึกถึงบุญนะครับ บุญเป็นจุดระลึกที่ทำให้ผมมีความสุข แต่เมื่อก่อนใช้อะไรใช้ลมหายใจ ใช้พุทโธนะครับ แล้วก็ใช้มรณสตินี่ก็ทำให้สงบได้ง่ายแล้วก็เดินจงกรมนี่ก็ชอบนะครับเรียกว่าใช้ได้หลายแบบนะแต่ที่ที่ช่วงหลังมานี่ทำให้ ให้เกิดความสุขได้ทันทีก็คือสงบใจไม่ซ่านออกไปก็คือระลึกถึงบุญ คือดึงบุญมาที่ตัวเองตรงๆเลยแล้วก็ระลึกถึงนะครับอิ่มเอิบกับความสุขของบุญนั่นนะขอให้ตัวเองเป็นสุขขอให้ตัวเองเป็นสุขมันก็สุขขึ้นมาได้มันก็สงบ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้สามารถเอาไปเดินปัญญาได้นะ มันแค่สงบแบบแบบ กบอ่ะ <laughs> มันก็สุขมันก็มีอานุภาพดีหรอกแต่มันมันยังไม่ตื่นรู้เบิกบานนะครับซึ่งรู้ตื่นเบิกบานเราจะไปพูดกันในมากหน่อยในกลุ่มวิปัสสนาว่าเราจะตามดูกายใจนี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน เราจะทำอารมณูปนิชฌาน ให้สู่การเป็นรัตนูปนิชฌานนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็ มันง่ายผมต้องบอกว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยทำตามแนวทางของพ่อปราโมทย์เนี่ย ง่ายที่สุดละแล้วก็เหมาะเหมาะกับตัวผมเองนะกับคนอื่นผมไม่รู้เพราะเมื่อก่อนผมไปพิจารณากายแล้วผมเครียด โอ้ยนั่งดูเวทนานานๆแล้ว แทบจะเป็นบ้าน่ะนะครับพอถึงมารู้ว่าตัวเองเป็นสาย พิจารณาจิตจะดีกว่า นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าความคิดเยอะเรียนจบสูงนะครับทฤษฎีเยอะ คิดนั่นคิดนี่ปรุงนั่นปรุงนี่เป็นนักเขียนเป็นนักแต่งเพลงนักดนตรีมันปรุง เหมาะกับการมานั่งดูจิตในชีวิตประจำวัน จิตมีราคะก็รู้ว่ามีราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่ามีโทสะนี่แหละจิตสุขก็รู้ว่าสุขทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์นะครับมันว่างก็รู้ว่ามันว่างนะครับ มันบีบเค้นมันอึดอัดก็รู้ขึ้นมาเนี่ยผมตามรู้แบบนี้ตามมาสักประมาณปีกว่าแล้ว ก็ เจริญนะนะครับแต่ไม่เอามาพูดกับพวกเรา สิ่งที่จะสอนในห้องวิปัสสนาเนี่ยก็จะไปค้านกันกับ การแปะโน้ตการแผ่จิตอัปปมัญญาการ ทำสมาธิแสงนะครับการอุทิศบุญการดึงบุญมาใช้รักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งแหละนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ควรจะสำเนียกทำในส่วนนี้ด้วย มันมีประโยชน์อยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ สำเนียกมาดูไม่ใช่ว่าจะไปเอาแต่สิ่งที่เป็นธรรมะออกนอกตัว เอาแต่ความร่ำรวยเอาแต่สายพระโพธิสัตว์ทั้งหมดสายดับสายนิพพานเราก็ต้องเรียนรู้ไว้ด้วยนะครับชีวิตมันจึงจะสมบูรณ์ และพอแก่นทั้งหมดเนี่ยที่เราดำเนินตามพระโพธิสัตว์ท่านก็เพื่อปลายทางก็คือพระนิพพานนี่แหละ ฉะนั้นเราต้องวางรากฐานของการดำเนิน เรียกว่าอธิจิตของเราเนี่ยไปสู่อธิปัญญาที่ถูกต้องก็คือไปสู่เส้นทางของ ความสงบระงับที่มันเสถียรไม่แปรเปลี่ยนหรือความบริสุทธิ์เนี่ยนั่นคือพระนิพพานที่ถูกต้อง นะครับงั้นฟังทั้งสองสายนะครับ เอามันทั้งหมดนะฮะ ดำเนินให้มันถูกต้องตามพระพุทธเจ้าสอนเป็นหลักนะ